กำลังทดลองทำหน้าบานเมลามีนยกขอบอยู่ปกติแล้วมันจะเป็นงานสีพ่นแล้วก็งานเคลือบ membrane แต่ว่าเราอยากจะได้ที่มันราคาถูกหน่อยเพราะว่าทั้งสองอันมันแพงเราก็เลยทดลองมาอย่างนี้ อันนี้คือด้านหลังนะ เราเซาะ CNC ใช่ไหมแล้วก็เอาแผ่นอันนี้นี่เป็นแผ่นเก้ามิลแปะลงไปเลย อันนี้ทดลองแบบเสมอแล้วก็ยิงแม็กนิดนึงเห็นไหมครับ อันนี้คือยิงแม็กโป๊นิดนึงถามว่าได้ไหมมันก็ได้ด้านหลังอะโอเค คือเกรดราคาถูกคือไม่ต้องเนียบมากมันเห็นรอยต่อแต่ก็ตามราคา <laughs> แต่ว่าดูด้านหน้าแล้วรู้สึกว่ามัน ตรงเนี้ยมันมันเยอะเกินไป อันนี้เราเก็บไว้ปิดขอบ พี วี ซี เนาะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจดีไซน์ อันนี้เท่าไหร่ ก็เลยลองอีกแบบหนึ่งอันนี้ขอบสี่มิลผมว่าสวยกว่า ขอบก็ปิดขอบด้วย พี วี ซี เหมือนกัน ขอบด้านหน้าก็ปิดขอบ ข้อดีของมันอย่างเงี้ยก็คือปิดขอบเครื่องจักรได้เลย มันไม่ต้องไปแบบทำมือ มันก็จะเร็ว แล้วก็ด้านหลัง อันนี้จบด้วยคิวไม้ แต่เนี้ยยังอาจจะเป็นเศษไม้ เอ็ม ดี เอฟ เศษไม้อะไรเงี้ย แล้วก็มาทำสีผมว่าเสียเวลาจะมาเสียเวลาตรงนี้แทน ซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเราใช้เป็นไม้จริง อาจจะอาจจะเร็วขึ้น อืม แต่ก็เลยลองอีกแบบนึง อันนี้ อีกแบบนึงกำลังทดลองอยู่ก็คือเราเซาะแล้วเราก็จะไปใส่แบบนี้ นี่ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะไปวางทับแบบนี้ ก็จะได้ หน้าบาน ยกขอบที่ดูด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมสวยอย่างนี้เหมือนกันเลย แต่ด้านหลังจะมีข้อเสียคือมันจะนูนมาตามนี้นี่ด้านหลัง ไม่รู้ว่าจะโอเคป่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง